โอ้ อันนี้ Käse ชีสเกาดา มาจากฮอลแลนด์เลยนะ ว้าว มาแอ่วเมืองกั๋นเจ้า แล้วก็ อากาศดีวันนี้ อากาศดี คนเลยมาแอ่วกั๋นนะ แล้วมีกาดนัดเลย อุ้ย ขนม ดูขนมลูกอมเปิ้นเยียะคนเดียวเลยนี่นะ ว่าเครื่องเทศก็นะ สมุนไพร สมุนไพรเจ้า อันนี้ขนมลูกอมสมุนไพรนะนี่นะ แล้วก็สมุนไพรบ่นะ Naturbelassen นะ โอ้ นี่บ่มีอันสารพิษอะ บ่ใส่สารพิษหยังสักอย่างเลย ธรรมชาติล้วนๆ เลย อันนี้กาแฟ อันนี้ Brötchen ว่าดิ โอ้ ขนมปังเปิ้นเยียะสดๆ นะ ขนมปังเปิ้นบักสดๆ เลย นั่นร้านดอกไม้เจ้า โอ้ แอ่วบ้านดูเมืองนะคะ วันนี้มาแอ่วเมืองตวยกั๋นเจ้า ดูร้านดอกไม้ บลูเมน 2000 นี่ ดังเลย มีทั่วเยอรมันเลยนะ ทั่ว ไป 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 ไปต่อเจ้า ไปต่อ ไปซื้อกับข้าวก่อน เอาอันขวดไปรีฟันด์คืน แล้วก็ไปซื้อกับข้าว ซื้อขนมปังไปกิ๋นตรงท่าน้ำดีกว่า แล้วก็จะกลับบ้านละ โอ้ย หนาว คนอื่นมาใส่เสื้อคลุมหมด เฮาบ่ได้ใส่เสื้อคลุมอะ ไป ไป ไป